สบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่ทททานพอกับเคยหลางคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็มางานแต่งหมู่พี่น้องเอ้ยหรือว่าอ้าอีกก็ได้เนาะลูกป้า <c oughs> ตอนนี้เพิ่นก็นกําลังสิแหเค,เ,เคยเดี๋ยวเคยเฮาเสือสีขาวนี่พี่น้องเอ้ย เขาจะเปิดรถกำลังใส่สุดพี่น้องเลยมึงกามาผู้เดียวพี่น้องชิ้นไหนได้ยางไม่ก่อนโอ้ส้มโอเนื่องส้มโองนึ่งกระหอดขาดองหามื่นพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นฉีทอด2บาทเดือทอด2 0 0 0มืนมีเด้เฮือนจะบเบาพี่น้องลูกป้าพี่น้องเนอาองคอมเมนเวา่สาสักเพิ่นกับเป็นอ้เคยหล่เป็นอ้เนะาะคอมเมนเวา่าตามสากักแต่ว่ามูกันนั่นแหละกำลังใส่ชุดโย นุ่งคือนุ่งแพรล้นะมูก็มีคอยลายได้พี่น่เลยลงเงยเห้นาาเบลาจะเอาหื้นเบลาจะเอาหื้น จากสิทธิดจิกกระซิดลีน่ไดพี่น้องเอ้จิกกระิแล้วเปิดเพลงตึมๆนอกกันจิกกระซิ์กัดแล้วและเปิยปอมก็มี กำลังเต็มโตพี่น้องเนาะมื้อนี้มื้อสันวันดีงานแต่งหมู่เนาะเ้าโรงเรียนนำกันพี่น้องเลยมื้อสันวันดีมื้อนี้มันที่วันที่ซสามเนาะมันที่ซสามเดินมีหน้าพี่น้องสองพันสองหา เคยเริ่มเคยเริ่มนาแดงแล้วเคยเริ่มนาแดงแล้วบ้านเดียวกันพี่น้องเจ้าสาวกับบ้านเดียวกันเนาะเขาโรงเรียนนำกันอีก ติดลิกสซิตนี่แหละพี่น้องเลยดีเนอดีลยั่อเพราะเย็นย่าง้าที่ขึ้นเลยขี่ไปน้ำลังเขาบอกรู้ว่าขี่ขึ้นไปหลาดเขาโหลดขี่รถเนืเลนปวดมูได้ะ กันจะลเอาขี่ต,อต,ออต่อๆทึ้งไปเอขาจะขี่กับเขาก็ขี่ขึ้นไปประมาณตลางทางเลยตลาดเขาบอกง,ง่างเลยอันนี้นะมันมีได้หล่ไปแล้วพี่น้องกำลังชิบไปเนาะ เรเล่าเรื่องไก่ไก่ได้นอนอยู่ห้างบ้านกับโฮบ้านแหมไปก้อนได้แหมไปก้อนก็ได้อยู่ป่ากดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้านพูไทยเสือดำเต็มพี่น้องเลยอยู่เขาพูไทยฮาเนาะ

กำลังพี่น้องกำลังเตรียมตัวเจ้าเจ้าวันเคยปลอมก็มีเนาะคือว่ากันใจเนี่ยคำบาว่าเฮ้าคิดเชื่อ เอาเย่ในรถหานะท่านจะขี่รถกับไต้เอารถเลยเจะไปลัดยูเชอร์ขี่หอดเหินครับพูเหินจะเช้าผู้ไปเลยพ่อเดี๋ยวนี้จะวาวใจหอนไปก่อนเลยเพื่อนนำทางนะจะวาวนำเองบอไป ไปเลยเด้อพ MM> ี่น้องเออไปแน่ตีเออเหนือตู้ตู้กับพี่ายตู้หนุ่ยใั่นหมเดินไปถึงเวเอายืมเงินตู้กับเวเอาอยู่เืินไปแล้วพี่น้องย่างไปเนาะหมู่บ้านเดียวกันกับยางไปเลยโอ้ฮ่าเบิ่งยางเลยพี่น้องเลยเบิ่งขึ้นทังเลอนี่พื้นทังเลยพื้นไปตรงนี้แต่ว่าขึ้นทังเลย พี่บ่ไปเดี๋ยวค่อยย่างไปก็ได้มาตุ๊ดตุ๊ดเออไปปีนห้องเว้าเนตี ไปแล้วพี่น้องพากันไปแล้วข้างจองใหนกันะเฮ้อฮะแล้วเตขอโทษก็ไปพี่น้องในสแตนเคยกินเระว่าชาิก้องอยู่จ่

เหีเ้ยเอไป,นเ,นนเ,ปนเนี่ยเหี้ยเไปเนี่ยเหี้ยเเนี่ยเหี้ยเเนี่ยเหี้ยเเนี่ยนีแต่มีแต่ผู้ใหญ่ผู้เล่พี่นอ้องก็อยู่หัวบ้านผู้เน,ะน,นาะเออเจ้าบ่าวอยู่ห้างบ้านเจ้าสาวอยู่หัวบ้านประมาณกิโลหนึ่งยางนะกิโลกิโลสองกิโลผู้เล่ ย่านเมือกไปหอดเลยเอกแรกดิเมือกต้องไม่ได้ก็ออยลอยต้องไม่ได้ออยลอยแล้ว่แล้วแล้วแล้วมันย่างไกลก็ได้เอ้ยอร่อยมาจีบตั้งกรอบเราทำงอย่เลยกระป๋องกินแล้วก็หอนเลี้ยงกินทำเบิร์ตกุ้งกุ้งอยู่กับ bạn ba phụ nó Cây khả nào đấy Dù hơn ăn cây hơn chết tui nó, người nó Cho sao có lán sao này nó Lán sao chết tui phụ À bường nhà đỡ hè nhàng Nhàng hè cháu chậm vào Nhàng มีแต่ขี่รถคุกอันนี้ย่างพี่น้องเย้ยคลิปนี้ก็ขอลากันเด้วพี่น้องเด้อขอบคุณคคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขอขวันใหม่คลิปหนะ้าสบายดี